แก้ว กะลา ขัน โอ่ง โอ่งอันใหญ่ๆหน่อย โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว เอาละค่ะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมแล้ว 1 2 3 แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว อีกรอบหนึ่งค่ะ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว ทันหรือเปล่าคะ เอาละค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ใครพร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะ ขอ mini heart หนึ่งอัน สองอัน mini heart 2อัน โอเคค่ะ เอาละค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไร ใครตอบครูหญิงได้บ้าง เราเรียนเรื่องอากาศนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษว่าไงคะอากาศ ภาษาอังกฤษอากาศว่าไงคะ เก่งมากเลยค่ะ weather weather เอาละค่ะ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนสภาพอากาศนะคะ 4 รูปภาพนะคะ รูปภาพที่ 1 เด็กๆดูนะ เด็กๆดูนะ ตืดรูปภาพอะไรคะเด็กๆ ดูรูปก่อน โอ้ มีก้อนเมฆเยอะมากเลย เต็มไปหมดเลย เขาเรียกว่าเมฆมาก พูดตามครูหญิงนะ เมฆมาก เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาละค่ะ สภาพอากาศที่2ค่ะ ปึ๊บ วู้ มีอะไรคะลูก พระอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ก้อนเมฆ มีพระอาทิตย์ดวงโตๆเลยนะคะ ส่องแสงมาให้เรามีแดดนะคะ เรียกว่าแดดจัด อีกรอบนึงค่ะ แดดจัด พูดด้วยนะคะ ใครไม่พูดขอให้ฟันหลอนะ ไม่หล่อไม่สวยเลย เอาต่อไปค่ะ ภาพอะไรคะเนี่ย ปุ๊บ อู้ โห มีฝนตกด้วย มีอะไรอีก อ๋อ มีฟ้าร้องฟ้าแลบด้วยค่ะ นี่อันนี้เรียกว่าฝนฟ้าคะนอง
ฝนฟ้าคะนอง
อีกรอบนะคะ ฝนฟ้าคะนอง
ฝนฟ้าคะนอง
แล้วก็มีอีกรูปหนึ่งค่ะ ครูหญิงคิดว่าเด็กๆต้องชอบมากเลย อะไรเนี่ย โอ้โห โอเคค่ะ หิมะตก พูดตามค่ะหิมะตก เยี่ยมมากเลยค่ะนะคะมีทั้ง4สภาพอากาศตอบพร้อมกันเสียงดังๆเลยนะคะทุกคนเปิดไมค์นะคะจะได้รู้ว่าครูหญิงโชว์ภาพพยัญชนะไทยตัวอะไรนะคะตัวที่หนึ่งค่ะเด็กๆกอไก่เยี่ยมมากเลยค่ะตัวที่สองค่ะ ขอไข่เยี่ยมมากเลยเอ้าทำไมเก่งจังเลยต่อไปค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะตัวต่อไปปึ๊บ เยี่ยมมากเลยค่ะตัวต่อไป ขอคนเยี่ยมมากเลยค่ะตัวต่อไป คอระฆังเยี่ยมมากเลยค่ะตัวต่อไป งองู เยี่ยมมากเลยค่ะต่อไปตัวสุดท้าย โอ้โหเก่งจังเลยค่ะทีนี้เราจะมาฝึกออกเสียงนะคะฝึกออกเสียงพยัญชนะไทยเริ่มวอร์มเสียงกันก่อนเด็กๆออกเสียงตามครูหญิงนะคะอา อี อู โอ โอเคค่ะแสดงว่ามีเสียงกันแล้วทุกคนนะคะฟังครูหญิงหนึ่งรอบแล้วก็อ่านตามนะคะ ดูนะคะกอไก่อ่านว่ากอ อีกรอบนะคะกอไก่อ่านว่ากอ เยี่ยมค่ะ ตัวที่สองค่ะขอไข่อ่านว่าขอ เยี่ยมมากเลยค่ะตัวต่อไปค่ะ ขอขวดอ่านว่าขอ เยี่ยมมากเลยค่ะตัวต่อไปค่ะคอควายอ่านว่าคอ เยี่ยมเลยค่ะต่อไปค่ะคอคนอ่านว่าคอ เยี่ยมค่ะ คอระฆังอ่านว่าคอ เยี่ยมมากค่ะตัวนี้ยากหน่อยค่ะงองูอ่านว่างอ ตัวสุดท้ายค่ะจอจานอ่านว่าจอ เยี่ยมมากเลยค่ะ